ณดินแดนอีสานใต้ยโสธร จังหวัดลำดับที่ 71 ของประเทศไทย เมืองเสน่ห์บั้งไฟโก้ ดินแดนแห่งตำนานที่มีเรื่องราวเล่าขานมากมาย ณ บ้านดงแคนใหญ่ ตำบลดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ที่นั่นมีไก่ย่างบ้านแคน ไก่ย่างอารมณ์ดี รสชาติถูกปาก ราคาถูกใจ อาหารพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อระดับประเทศ นอกจากไก่ย่างบ้านแคนแล้ว ที่นั่นมีเรื่องราวของอสมนักพัฒนา อสม เพชรภาคะ เพชรดีที่ผ่านการเจียระไนด้วยใจ ด้วยงาน ด้วยเวลาในการพัฒนางานด้านสุขภาพจิตชุมชนมาอย่างต่อเนื่องมากกว่า 15 ปี ก่อเกิดเป็นเพชรเม็ดงามที่เลอค่าที่พวกเราภาคภูมิใจยิ่งนักอสมเพชรภาคะ เกิดในครอบครัวชาวนา เมื่อสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ไม่ได้เรียนต่อ ได้เดินทางไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร จนกระทั่งพี่ๆออกเรือนไปทุกคน ไม่มีคนดูแลพ่อแม่ อสมเพชรภาคะ จึงเดินทางกลับมาที่บ้านดงแคนใหญ่ ตั้งแต่ปี 2549 อสมเพชรภาคะ ที่มีลูกหลานมากที่สุดในดงแคนใหญ่ เมื่อน้องชายคนสุดท้องได้นำลูกสองคนมาให้อสมเพชรเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆ อสมเพชรเป็นทั้งพ่อแม่ เพื่อน พี่จนเด็กทั้งสองเรียกอสมเพชรว่าแม่ นอกจากนี้แล้ว อสมเพชรยังเป็นขวัญใจเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มวัยรุ่น เป็นแม่เพชรที่พึ่งของเด็กๆเสมอมา สู่เส้นทางการเป็นอสม อสมเพชรภาคะด้วยความเป็นคนเอื้อเฟื้อ อารมณ์ดี ใครอยู่ด้วยก็สบายใจ เมื่ออสมในพื้นที่ว่างลง ชาวบ้านได้มาขอให้เพชรสมัครเป็นอสม ซึ่งช่วงนั้นยังไม่มีค่าป่วยการอสม การเป็นอสมทำให้เพชรได้เรียนรู้การทำงานอาสาด้วยความสุขและความภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่จิตอาสาอย่างเต็มกำลังความสามารถ รวมระยะเวลาการเป็นอสม 15 ปี ผลงานแห่งเพชร ผลงานเพชรที่ 1 เพชรตุ่มแม่ตุ่มลูก เพชรพัฒนาการ ปัญหาของกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ที่พบคือ มีหญิงตั้งครรภ์ทั้งหมด 5 ราย เป็นหญิงตั้งครรภ์อายุน้อย 3 ราย และเป็นทีนมัม 1 ราย ส่วนปัญหาด้านการพัฒนาการเด็กพบว่าสงสัยล่าช้า 4 คน ออทิสติกยังไม่พบผิดปกติ การประเมินความฉลาดทางอารมณ์ไม่ผ่านด้านเก่ง 2 คน ทุกคนส่งต่อไปยังรพสต.แจ้งกลับมาว่ามีพัฒนาการล่าช้า 1 คน อสม.เพชรและทีมงานดูแลต่อเนื่องเพื่อติดตามพัฒนาการ อสม.เพชรภาคะและเครือข่ายได้บูรณาการการดูแลแม่และเด็กเข้ากับโครงการเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยโสธร โดยเชิญมารดาหรือผู้ปกครองที่มีฐานะยากจนเข้าร่วมโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิต 45 คน พบกันทุก 3 เดือน มีกิจกรรมสำคัญ ดังนี้ 1. การประเมินพัฒนาการและภาวะโภชนาการเด็ก 2. การพัฒนาศักยภาพผู้ปกครองให้สามารถประเมินพัฒนาการเด็ก 3. การแลกเปลี่ยนปัญหาและประสบการณ์ในการเลี้ยงดูเด็ก ตลอดจนติดตามการได้รับเงินอุดหนุน โดยอสม.เพชรและเพื่อนอสม.มีหน้าที่ประเมินพัฒนาการและทำกลุ่มร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข นอกจากนี้ อสม.ยังเยี่ยมสัญจรรายหมู่บ้านเดือนละ1 ครั้ง เพื่อประเมินพัฒนาการเด็กและติดตามการเลี้ยงดูเด็ก กรณีที่พบมีความผิดปกติจะประสานส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ต่อไป นอกจากนี้กลุ่มแม่บ้านได้เข้ากลุ่มสร้างอาชีพเสริม เช่น การเย็บกระเป๋า การขายปิ้งไก่ หลังจากคลอดบุตรตามความถนัดของแต่ละคน ผลการดำเนินงาน หญิงตั้งครรภ์มีความเครียดลดลง ครอบครัวได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาอาชีพ มีรายได้เสริมเพิ่มขึ้น เด็กที่ไม่ผ่านการประเมินความฉลาดทางอารมณ์2 คน ปัจจุบันมีภาวะปกติ ผลงานเพชรที่2เพชรตัดเพชร จวดมาจวดไป กลุ่มวัยเรียนและวัยรุ่น อสม.เพชรภาคะ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และคณะครูโรงเรียนชุมชนดงแคนใหญ่ ได้มีการคัดกรอง 4 กลุ่มโรค พบว่ามีความเสี่ยง 8 คน ผู้ปกครองยังขาดความรู้ในการดูแลเด็กที่มีภาวะผิดปกติ ส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ มองเป็นตราบาปทางด้านสุขภาพจิต รวมถึงการไม่สามารถเข้าถึงระบบบริการสาธารณสุขได้ทุกคน อสม.เพชรภาคะและเครือข่าย เห็นพ่อแม่ส่วนใหญ่ขายไก่ย่าง ไม่ค่อยมีเวลาดูแล จึงให้หลานๆชวนเด็กเหล่านี้มาเล่นที่บ้าน อ่านหนังสือนิทาน เตะบอล วิ่งเล่น เห็นเขานิ่งลง สนใจกิจกรรม เลยเป็นที่มาของ นวัตกรรม โรงเรียนน้อยซอยน้อง ให้หูความ หูเวียก โดยได้ประสานรพสต.เพื่อสร้างทักษะและแนวทางกระตุ้นพัฒนาการ นัดเด็กมาร่วมกันทุกวันเสาร์แรกของเดือนที่ศาลาประชาคม ชวนกันเล่นเกมพื้นบ้าน ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ให้เด็กที่เก่งสอนเด็กที่เรียนรู้ช้า ให้ผู้สูงอายุพาเข้าวัด สวดมนต์ ทำกิจกรรมในวัด อสม.ทั้ง 14 คนให้สลับกันเข้ามา พาเด็กทำอาหารกลางวันอย่างง่ายๆ รับประทานเป็นอาหารเที่ยง ความสำเร็จของนวัตกรรม 1. นักเรียนที่มีการเรียนรู้บกพร่องและสมาธิสั้นทั้ง 8 คนมีพัฒนาการดีขึ้น 2. พ่อแม่ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ 3. เด็กที่เข้าร่วมโครงการช่วยงานพ่อแม่มากขึ้น ทำอาหารอย่างง่ายรับประทานเองได้
โดยเฉพาะช่วงโควิดนะครับ ทางท่านอสมเพชรกับทีมงานก็ได้มาช่วยในการคัดกรอง นักเรียนก่อนที่จะเข้าชั้นเรียน หรือไม่งั้นก็ เวลามีโรงเรียนมีกิจกรรมที่รวมคนมากๆทางอสมเพชรกับทีมงานก็ได้มาช่วยนะครับทั้งเรื่องการ ช่วยเหลือในเรื่องของ การพัฒนาเด็กที่ มีปัญหาเรียนรู้ช้าอย่างนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องมาพัฒนาร่วมกันนะครับต้องขอบคุณทางอสมเพชรพร้อมทีมงานอสม แล้วก็ขอบคุณท่านผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ชุมชนดงแคนใหญ่นะครับขอบคุณทางทีมงานสาธารณสุขอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับที่ได้เห็นความสำคัญในการพัฒนานักเรียนที่มีปัญหาในส่วนของการ ที่เป็นเด็กเรียกว่าเป็นเด็กพิเศษนะครับสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาการได้เท่าเทียมกับ น้องๆ ทุกคนนะครับ
ผลงานเพชรที่ 3 เพชรผ้าเพิ่น ผ้ามวล ผ้าซืน วัยทำงาน ปัญหาในกลุ่มวัยทำงาน ส่วนใหญ่ทุกข์จากภาวะหนี้สิน ปัญหาครอบครัว ปัญหาดูแลลูก ปัญหาการดูแลพ่อแม่ อสม.เพชร ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาอาชีพ จึงได้ประสาน พัฒนากร เกษตรอำเภอ พม.และธกส.นำโครงการพัฒนาอาชีพ เช่น กลุ่มโอท็อปนวัดวิถี กลุ่มทำกระเป๋า กลุ่มไก่ย่าง ทำให้ครอบครัวมีรายได้เสริม ทำบัญชีครัวเรือน และประสานงานกับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง ช่วยครอบครัวได้โอกาส 10 ครอบครัว ครอบครัวละ 3,000 บาท ส่วนกิจกรรมคลายเครียดกลุ่มแม่บ้านสร้างสุข ชวนตั้งชมรม Healthy DKY ขยับกายสบายชีวี ออกกำลังกายทุกวันตอนเย็น ทุกคนได้พูดคุยแลกเปลี่ยน ทำให้ลดความทุกข์และเพิ่มความสุขของเพื่อนๆกลุ่มนี้ได้มาก นวัตกรรมกล่องไปรษณีย์ส่งความทุกข์ กลุ่มนี้วัยทำงานเป็นกลุ่มที่บางคนทุกข์แล้วก็ไม่กล้าบอกกับใครอสม.เพชรและเพื่อนๆจึงมีนวัตกรรมกล่องไปรษณีย์ส่งทุกข์เพื่อรับฟังปัญหาดำเนินงานมาตั้งแต่ตุลาคม 2560 จนถึงปัจจุบัน ให้ได้คนที่มีความทุกข์ระบายความทุกข์ในใจใส่ลงในกล่องไปรษณีย์ทีมอสม.และรพสต.จะนำมาช่วยหาแนวทางแก้ไขโดยการเขียนตอบไว้บนบอร์ดส่งสุขที่ศาลาประชาคมเพื่อให้คนที่เป็นเจ้าของความทุกข์ได้มาอ่านและเกิดกำลังใจที่มีคนเข้าใจและเห็นแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไป ผลการประเมินพบว่าผู้คนมีความสุขเพิ่มขึ้นผู้ป่วยซึมเศร้าได้ส่งต่อให้รพสต.และโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้วรักษาครบทุกคนผู้มีความทุกข์ได้รับคำปรึกษาหาทางออกคิดบวกมากขึ้นและประเมินซ้ำไม่พบอาการซึมเศร้า ผลงานเพชรที่ 4 เพชรตุ่มพ่อตุ่มแม่วัยผู้สูงอายุ ผลงานเด่นโรงเรียนผู้สูงอายุเพื่อนสนิทพิชิตเศร้าอสม.เพชรพร้อมกับชมรมผู้สูงอายุของงบประมาณไปที่พมจ.จัดทำโครงการเปลี่ยนไม้ใกล้ฝั่งเป็นพลังทางสังคมนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยมีโรงเรียนผู้สูงอายุคุณภาพมีหลักสูตรมาตรฐาน 3 หลักสูตรอาทิเช่นหลักสูตรสร้างสุขกับเพื่อนสนิทเข้าสู่วัยเก๋าด้วยสุข 5 มิติและวัยเจ๋งต้องไม่ล้มไม่ลืมไม่ซึมเศร้ากินข้าวอร่อย โดยบูรณาการด้านแพทย์แผนไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่นฝึกทักษะการทอผ้าพื้นบ้านไม้กวาดทำผักขวัญนำสมุนไพรมาแปรรูปไว้ใช้เองและจำหน่ายได้เกิดกิจกรรมที่หลากหลายที่ผู้สูงอายุมีความสุขที่ได้ร่วมกิจกรรมส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศชมรมผู้สูงอายุระดับเขตด้านแพทย์แผนไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลการดำเนินงานผู้สูงอายุมีเพื่อนสนิทพิชิตเศร้า 70 คู่ผู้สูงอายุที่ซึมเศร้าไม่มีปัญหาอยากฆ่าตัวตายมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสและในกลุ่มโรคเรื้อรังสามารถควบคุมน้ำตาลและความดันได้ดีขึ้นและผลการประเมินสุขภาพจิตในนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุมีสุขภาพจิตดีคิดเป็นร้อยละ 95.3 ผลงานเพชรที่ 5 เพชรตุ่มโฮม กลุ่มผู้ป่วยสุขภาพจิตผู้พิการกลุ่มเปราะบาง ในกลุ่มนี้ได้พบปัญหาทุกข์ของคนพิการคือกลัวถูกทอดทิ้งทุกข์ของผู้ดูแลคือผู้พิการเป็นภาระผู้ป่วยสุขภาพจิตเรื้อรังมีปัญหาการกินยาไม่ต่อเนื่องอสม.เพชรภาคะและภาคีเครือข่ายขอสนับสนุนงบประมาณมาฝึกอบรมกลุ่มผู้ดูแลผู้พิการและมีการฝึกอาชีพเสริมที่เหมาะสมให้ผู้พิการเช่นการฝึกเป็นหมอนวดในรายที่พิการทางสายตา บูรณาการเยี่ยมบ้านจากทุกเครือข่าย จัดกิจกรรมจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ ได้สร้างบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาส และปรับปรุงบ้านของผู้ป่วยสุขภาพจิตเรื้อรัง และได้จัดทำนวัตกรรม เสื้อปฏิทินควบคุมการกินยาในกลุ่มผู้ป่วยจิตเวช ผลลัพธ์การดำเนินงาน 1. ผู้พิการได้รับการขึ้นทะเบียน และได้รับเงินสวัสดิการครบทุกคน 2. ผู้พิการได้รับการดูแลจากครอบครัวอย่างเหมาะสม ครอบครัวได้รับการฝึกอาชีพจากกลุ่มสตรี ครบทุกครอบครัว 3. ผู้ป่วยสุขภาพจิตได้รับการดูแลในการกำกับการกินยาทุกคน ผลงานเพชรที่ 6 เพชรประสานใจต้านภัยโควิด -19 สถานการณ์โรคโควิด -19 นับเป็นช่วงการทำงานของอสม.ที่หนักและยากลำบากที่สุด ในช่วงแรกมีความสับสนวุ่นวาย มีความเครียดเกิดขึ้นในชุมชนอย่างเห็นได้ชัด อสม.เพชรภาคะและทีมงาน ท้องที่ท้องถิ่น นิมนต์พระผู้ใหญ่ หาทางออกร่วมกัน ประชาคมทุกหมู่บ้าน พวกเราพบทางออกโดยใช้วัคซีนใจ 4 สร้าง 2 ใช้ ฉีดเข้าไปในคนของชาวดงแคนใหญ่ ดังนี้ 1. สร้างชุมชนให้รู้สึกปลอดภัย 2. สร้างชุมชนให้รู้สึกสงบ 3. สร้างชุมชนให้มีความหวัง 4. สร้างชุมชนที่เข้าใจและให้โอกาส มาตรการ2ใช้คือ 1. ใช้สายสัมพันธ์ความเป็นพี่น้องในหมู่บ้าน ดูแลการเหมือนพี่น้อง 2. ใช้ศักยภาพของชุมชนในการกำหนดกติกาชุมชนทุกองค์กรร่วมด้วยช่วยกัน ผลลัพธ์ในการทำงาน ชุมชนเราอยู่กันอย่างพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปัน สามารถควบคุมการระบาดของโรคในพื้นที่ ปีใหม่ปีนี้ ลูกหลานจากต่างจังหวัดให้ความร่วมมือตรวจ ATK เพื่อจะได้กอดพ่อกอดแม่ กอดคนที่รัก มีความสุขและปลอดภัยทุกคน และนี่คือส่วนหนึ่งของผลงานที่พวกเรามีความภูมิใจยิ่งนัก จากชาวบ้านธรรมดาที่อาสาด้วยหัวใจ มุ่งมั่นทุ่มเทให้ อยู่แห่งใดพัฒนา เลอค่าเพชรน้ำดี อัญมณีเพื่อประชา แรงใจแรงศรัทธา คือคุณค่า อสม.